สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมช่อง เขาใหญ่ Channel ผมก็เพิ่งเปิดช่องวันนี้นะครับ ก็จะลอง เป็นคลิปแรกนะครับ นี่ผมการที่ผมดูแลอยู่ครับ ผมดูแลสวน จัดสวนแต่งสวน อันนี้ก็ไปอีกซอยหนึ่ง ก็อยู่ในนี้ก็ มาทำในนี้ก็6 ปีแล้วมั้งครับ ครับ มัน6 ปีก็ บ้านนี้ผมก็จัดสวน ปูหญ้า ทำระบบน้ำสปริงเกอร์เนี่ยสองฝั่ง แกซื้อสองฝั่งเลย ครับ ฝั่งนี้เมื่อก่อนมันเป็นป่าอยู่ก็ซื้อ แล้วตอนนี้ก็ยังซื้อไปอีกแปลงฝั่งนู้น ยังเป็นรกอยู่เลยผมยังไม่ได้ตีป่าเลย ซื้อไปสองแปลงติดกันถึงบ้านกัปตันฝั่งนู้น นะครับ นู้นถึงเกือบถึงตีนเขาอะครับ หลังนู้นผมก็จัดสวนให้แก ที่นี่เป็นป่าแกเพิ่งซื้อไป มันเป็นซื้อเป็นปีแล้วเขาบอกจะมาตีป่าให้แกยังไม่มาตีให้แกเลย เขาคงจะเป็นผมมั้งเนี่ย น่าจะเป็นผมนะทำเดี๋ยวรอแกลงมากัน นะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนรั้วชามันเตี้ยๆ ปีกว่าก็ได้ก็ตัดแกจะเอาสูงแค่นี้ครับ มัน80 เซน นะ มัน80 เซนนี่ลูกน้องเพิ่งตัดหญ้าไป ตัดหญ้าตัดแต่งไป พรวนดิน นะครับ พรวนดินไปใหม่ๆ วันนี้ครึ้มๆอากาศครึ้มๆน่าฝนจะตกแต่คงไม่ตกอ่ะ มันครึ้มนะครับ บ้านนี้ก็ชอบเสีย เราเห็นต้นไม้ ดอกไม้นู้นไหมครับ เขาเรียก เล็บมือนางหรือ ที่เราเรียกก็คือ สาวสันทรายครับดอก นี้ดอกไม่เยอะนะครับแต่ดอกเยอะจะเต็มต้นกว่านี้ไม่มีใบมีแต่ดอก เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับ ในนี้ผมก็ดูแลอยู่เมื่อก่อนเยอะ ประมาณ60หลังนะผมดูแลเมื่อก่อน แต่นี้แบ่งให้ลูกชาย ให้น้องแฟนไป ผมก็เหลืออยู่ประมาณ20กว่าหลัง พาลูกทำ พาแฟนทำ ก็บางทีก็มีงานจัดสวนมีต่อเติมอะไรมั่ง นี่เพิ่งพรวนดินไปลูกน้องเพิ่งพรวนดินไป นะครับ ตัดหญ้าต้องพรวนดิน ตัดรั้วชา นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกไอ้จันแดง จันแดงจะเป็นทรงอย่างนี้นะครับ จันแดงจะทรงแบบนี้ ครับทรงอย่างนี้เลย อันนี้คือเอื้องไหมนานะครับ เอื้องไหมนามันนานแล้วเนี่ยมัน แรกๆอะสวยเต็มเลยเป็นกำแพงเลย ติดกัน อันนี้จันผานะครับ จันผา อันนี้สน มังกรเนี่ยจะสวย นะครับ ขยายให้ดู นี่นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรกันชอบเสือบ้านนี้ <laughs> เสือชอบแพะ เทพีอะไรเนี้ย ก็ต้องกระแตงไปเรื่อยเปื่อยของแก แต่อันนี้เป็นต้นคูณนะครับมันจะตายเองมันจะมีหนอนเจาะ แต่มันก็แตกใหม่ขึ้นมาผมก็จงเอาไว้ แต่อันนี้เดี๋ยวต้องให้เด็กมาตัดครับเนี่ย ต้องตัดให้เสมอนู่น แล้วก็ตัดต้องตัดข้างนะครับ ตัดข้างแต่งใหม่ ตอนนี้ยังตัดอยู่หลังนู้นอยู่ ยังไม่มา นี่ครับเนี่ยก็ต้องพรวนดินอย่างนี้ แต่พรวนอย่าไปพรวน คือว่าเบิกออกมาเรื่อยๆมันก็ จะเป็นหลุมใหญ่ เราก็ใช้วิธีเอากรรไกรตัดหญ้า เล็มเล็มไป แต่อย่าไปพรวนออกอย่างนี้มันจะลามออกมาเรื่อยนะครับ แล้วก็กลัวมันจะลามออกมานะครับ เนี่ยจันผา อันนี้ก็คือเรียกจิกเศรษฐี เป็นไม้ชายทะเลอยู่แถวระยองแถวจันทร์ครับ จะชอบน้ำเค็มน้ำกร่อย รู้สึกว่าที่จำได้คือ เสด็จร.5ท่านปลูก ต้นอันนี้ครับ เรียกจิกเศรษฐี นะครับ นี่ อันนี้ก็หลังบ้านแก แกชอบอันเนี้ย ว่านงู แกชอบปลูกบนบ้านเต็มไปหมด อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยว ชมพู่มะเหมี่ยวกำลังออกดอก เห็นดอกไหมครับ อยากให้ดู นั่นแหละครับดอก กำลังออกดอกจะออกดอกตรงนี้ แต่ช้าเราก็ต้องตัดเสมออย่างนี้นะครับ นี่คือตัดรั้วชา บางคนนี่ตัดเหมือนงู ขึ้นขึ้นลงลง ครับ โอ้ยกลัวฝนจะตกอย่างไร แต่ต้นคูณนี่ หน้าออกดอกที่นี่มันก็ไม่ออกเต็มต้นนะเพราะมันมีระบบน้ำมันจะโดนน้ำระบบสปริงเกอร์มัน สปริงเกอร์ทำงานเช้ากับบ่ายเช้า8 โมง ก็บ่าย4 โมง อันนี้กับที่ของแกติดแค่2 แปลงถึงนู้นถึงบ้านหลังนู้นนะครับ นี่ แล้วพาไปดูดอก ดอกสาวสันทรายสวยขนาดไหน นี่ครับ นี่เอื้องไหมนาครับ ดอก เขาจะออกมาตามกลีบนะครับ ถ้าไหนสุดมันก็สุดมาอย่างนี้มันจะออกเพิ่มมาเรื่อยสุดไปคือก็จะตายเหมือนตอนนี้ครับ ตอนนี้จะตายมาเรื่อย นี่ครับดอกสาวสันทรายฮะ เขาจะออกดอกมาเต็มต้นเลย แต่อันนี้ไม่เต็มเท่าไหร่ เพราะดอกมันไม่ร่วงหมด ครับ ต้องดูไกลๆหน่อย เห็นไหมอ๋อมันย้อนแสงเลยนะครับ ดูบนบ้านแก นี่ครับโอ้สวยสวย สวยเลย จะมืดหน่อย นี่ครับ เป็นไม้ทางเหนือครับ เป็นไม้ทางเหนือพวกนี้ เมื่อก่อนผมปลูก2 ต้น มาปลูกด้านนี้ต้นหนึ่งเนี่ยตรงนี้ ตายไป แต่ไม่รู้มันมีรากขึ้นมาแทนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูอ๋อมีครับมี นี่นะครับ เนี่ยคือรากมัน จะแตกออกมาแทน สองต้นด้วยในอีกต้นหนึ่ง นะครับนี่ สาวสันทรายกำลังออกดอก เอื้องไหมนาก็เพิ่งออก ก็จะออกแบบนี้ นะครับ ม่วงมงคลก็ ที่แรกงามเนี่ยงามมาก นะครับ เนี่ยงามมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่งามผมว่าจะตัด นะครับตัดนี่เลย ตัดให้มันแตกใหม่ สนนี่ก็หนีบ้านอยู่นะปลูกใกล้บ้านเกิน ปลูกใกล้ชายคา แต่มันก็เอ็นหนีนะเอ็นหนีบ้าน อันนี้มันต้น อะไรนะ ไม้เมืองนอก นะครับส่วนมากแกจะลงจันผา หลายต้นเลย แต่หูกระจงนี่ขอแนะนำจะมาปลูกใกล้บ้านนะครับ ทั้งรากทั้งกิ่งมันเข้าบ้านเลย ไปใช้บ้าน พื้นแตกหมดแหละ นี่นะครับ ยังไม่เก็บขยะเลยเด็กยังไม่ว่าง นี่ครับหูกระจง อันนี้ก็ใช่ อันนี้ต้นอะไรแกเอามาปลูกให้ ชมพู่มะเหมี่ยวเหมือนกัน แต่ไอ้นี่ เห็นแกเรียกคุณม่วงแต่ผมว่ามันไม่ใช่นะมันชื่ออะไรอีกชื่อหนึ่งอะ จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปค้นดูในหนังสือ ออกดอกมาเป็นพวงเลยตามเนี่ยตามยอด ใบมัน ย่อยระยะเลยแหละ สวยงามมาก ครับแปลงนี้ก็ของแก จะไม่ปลูกบ้านจะให้เป็นสนามอย่างนี้ ไปเดินเล่นนั่งเล่น อ๋อไอ้นี้จำได้แล้ว ไม้เมืองนอกอะไรชื่ออะไรเบ้าบักอะไรนี่เนี่ย นะครับ นี่แหละ แต่ต้นนี้จะโตกว่าต้นนู้น ต้นนู้นก็ปลูกพร้อมกันนะครับมารุ่นเดียวกันเลย แต่ต้นนี้จะโตกว่า มันอยู่กับดินหรือเปล่าไม่รู้ แต่น้ำก็ให้พอๆกันนะ อันนี้เป็นมะยมชิดนะครับมะยมชิด ต้นคูณ ต้นนี้ก็ใหญ่เดี๋ยวก็ต้องตัด ไม่ให้ใหญ่อะครับ ต้นนู้นก็ต้นสูงก็ไม่ให้มันสูงอะต้องตัด นะครับ หลังนี้ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหลายหลังเดี๋ยว ก็แต่ละหลังสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่โครงการนี้ดีอย่างเงียบดีเงียบสงบ เงียบสงบ นะครับถนนอะไรก็สะอาด เอี่ยม นะครับ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยครับ คลิปนี้ครับสวัสดีครับ